อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทัวร์ลง สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ยิ่งใหญ่อลังการล้านแปดนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่หอดูนกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อากาศกำลังดีนะคะ แล้วก็แบบแจ่มใสมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีภารกิจที่จะมาตามหาเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ เรียกได้ว่าคนนี้ก็เป็นดาว TikTok ดาว Facebook ดาว YouTube คนนี้เรียกได้ว่าดังจริงๆนะฮะ จะเป็นใครเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะทายอยู่ใช่ไหมคะ จะเป็นใครเนี่ยตามมาดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะในช่วงแรกนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วง
เช็คอิน
เช็คอินค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องฟาอันค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ
วันนี้เรามามาพูดในเรื่องของคณะก่อน
อ่าได้
นิเทศนี่มันคือเรียนเกี่ยวกับอะไรอะฮะ
จริงๆอะครับนิเทศอะมันเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารอย่างฟ้าเงียบอย่างเงี้ย มันก็เป็นการสื่อสารชนิดหนึ่งแค่ว่ามันไม่มีเสียง ทุกทุกอย่างมันคือการสื่อสารหมดเลยไม่ว่าเราจะแบบหันไปอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันคือการสื่อสารใช่
การสื่อสาร
<laughs> อันนี้คือสื่อว่าอะไรครับ
สื่อว่าฉันรักเขา
<laughs> ก็คือตอนตอนตอนแรกๆขวัญก็คิดเหมือนพี่บอมมาแหละครับว่านิเทศมันต้องแบบอุ้ยการแสดงแน่เลยหรือว่าแบบพูดอย่างเดียวท้ายที่สุดแล้วมันคือการสื่อสารทุกอย่างเลยมันครอบคลุมหมดเลยอะพี่พอเราได้เข้ามาจริง
อ่านิเทศของวสสมอเนี่ยมันต่างจากที่อื่นยังไง
ๆอืม เท่าเท่าที่ฟ้าอันเคยไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์
อืมฮึ อืมฮึ
คณะนิเทศศาสตร์สาขาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่อันนี้คือจะเป็นคณะวิทยาการสื่อสารสาขานิเทศศาสตร์นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ฟิล์มคือทุกอย่างที่เป็นนิเทศอ่ะเราสามารถเรียนได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเลือกแขนงว่าแบบเออจะเจาะไปทางไหนอันนี้ฟ้ามองว่ามันเป็นข้อดีที่เราสามารถที่จะรู้ได้ครอบคลุมแล้วก็พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบสายนี้นะเราก็ค่อยเอาเอาตรงนั้นมาต่อยอดกับเราได้
อืมฮึ อืม อืมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพี่บอมเบย์มองเห็นจากฟาอันว่าที่ว่าฟาอันเรียนที่นี่ก็คือ
อืม อืม
ฟาอันเรียนเรียนที่นี่ฟาอันได้แบบรู้รู้ตัวตนของตัวเองว่าฟาอันเนี่ยมีความชอบทางด้านนี้พอมาเจอกับคณะนิเทศศาสตร์ของมอเนี่ย
อืม ครับ
ฟาอันก็นำไปแบบพัฒนาแล้วก็สร้าง channel ของฟาอันเพื่อให้ฟาอันเนี่ยสามารถสร้างรายได้ ให้มีอาชีพอะไรอย่างนี้แล้วก็ในส่วนที่ฟาอันเรียนเนี่ยสามารถนำกลับไปในการทำเพจหรือทำ
อืม
TikTok ของฟาอันได้อย่างไรบ้าง
จริงๆอ่ะเริ่มทำตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เข้าเรียนอีกนะพี่ตอน
อุ้ยก่อนหน้านี้อีกเหรอ
ใช่เราแบบไปหาโหลดแอปในโทรศัพท์มาตัดต่อเราก็ใช้ตรงนั้นแหละในการที่จะต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอาฝีมือก่อนที่จะมาเรียนอันไหนที่มันเป็นแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างเช่นว่าคุณภาพการผลิต
ครับ อืม
กระบวนการคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราแบบเติบโตขึ้นอย่างอย่างเร็วไหมหลังจากที่มาเรียนที่นี่แล้ว
มีส่วนช่วยด้วยมากๆเลยเหมือนพอเราทำเองลองทำสื่ออะไรที่เป็นคิดเองอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเออเราคิดยังไงเราก็ทำอย่างนั้นคิดก็ปุ๊บทำเลยแต่ถ้าเราเรียนเนี่ยทุกอย่างมันจะมีกระบวนการของมันการที่เราจะทำคอนเทนต์สักอย่างหนึ่งอ่ะเราก็ต้องถามก่อนว่าเออคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้ทำไปเพื่ออะไรมันก็ต้องมีเป้าหมายนู่นนี่นั่น
คำถามสำคัญเลยสำคัญมากๆอยากจะถามฟาอันว่า
อืม อืม
มอเนี่ยคณะวสสเนี่ยให้อะไรกับฟาอันบ้าง
สิ่งที่มอให้ฟ้าเลยนะ อย่างแรกเลยคือมันทำให้ฟ้าได้รู้ว่า pre-test for your life skill อ่ะมันคือ
อืม
ก่อนที่เราจะออกมาใช้ชีวิตจริงๆอ่ะนั่นก็คือวัยทำงานใช่ไหมครับ เหมือนตรงเนี้ยเราเรียนรู้ก่อนที่เราจะได้จบแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตจริงๆอ่ะฟ้ามองว่าอย่างนั้น อย่างตอนปีหนึ่งอะฟ้าเข้ามาฟ้าไม่รู้เลยนะว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงให้เข้ากับคน หรือว่าจะต้องแบบทำยังไงให้เพื่อนสามารถที่จะอยู่กับเราได้โดยที่ไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างมากๆทักษะการใช้ชีวิตนี้สำคัญได้จากมอเลย แล้วก็สองก็คือมอให้โอกาส ส่วนตัวฟ้าได้รับโอกาสการไปพูดให้กับน้องๆที่เขาอยากจะสร้างแพลตฟอร์มสร้างสื่อต่างๆหลายรอบมากๆเลยได้รับโอกาสจากมอเอาง่ายๆก็คือเป็นประสบการณ์แล้วก็โอกาสหลายๆอย่างที่ทำให้ฟ้าน่ะเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆแล้วก็ทำให้ฟ้าน่ะได้แบ่งปันให้กับผู้คนมันทำให้ฟ้ามีคุณค่ามากขึ้นรู้สึกแบบนั้น
ถ้าเปรียบก็คือที่นี่เปรียบเสมือนบ้านที่แบบมีพ่อแม่ที่คอยฟูมฟักเลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนเราให้เราเพื่อเป็นคนที่ดีในสังคมแล้วก็สามารถเดินออกไปในสังคมได้อย่างมีคุณค่า
อืม ใช่ ใช่ ใช่
มงลง
คิดนานไหมครับ
ไม่ได้คิดสดๆเลย
<laughs>
<laughs> โอเคพี่อมเบนเนี่ยติดตามฟาอันจาก TikTok เนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าฟาอันนี่มีความชำนาญเรื่องของการเมคอัพการแต่งหน้าเป็นอย่างมาก
อื
แล้วตัวเราก็มีความรู้ความสามารถเรื่องการแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ
ม อ่าใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวขอพาทุกท่านนะคะไปสู่ช่วงเช็คของค่ะ
ได้ ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คของนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องฟาอัน
เช็คของ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนที่ไหนครับพี่บอม
ที่นี่คือห้องสตูดิโอแน่นอนค่ะแต่มันคือสตูที่ไหน
อ่า มันคือสตูของคณะวิทยาการสื่อสารครับผมเป็นหรือเรียกแบบชื่อทางการหน่อยเนาะห้องปฏิบัติการภาพนิ่งแล้วห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่แบบนักศึกษาของคณะนี้ครับก็จะมาใช้ถ่ายภาพ
เดี๋ยวเราต้องอยู่เราต้องอยู่นิ่งๆแบบให้ให้ทีมเอฟเฟกต์เขาแบบจัดการทำแบบถ่ายภาพห้องปฏิบัติการภาพนิ่งหนึ่งสองสาม
ใช่ อ่าให้ให้ดูเหมือนแบบขอขอใหญ่ๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือทีมทีมตัดต่อมองเราแล้วนะมองแบบตาขวางแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม แต่ต่อมองของ
ใช่หางานให้
ตอนนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งเรียกได้ว่ามีความสวยของพี่บอมเบย์นิดนึงเท่านั้นเองนะคะไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องแบบน้อยเนื้อต่ำใจไปนะคะแบบสวยกว่าน้อยกว่านิดนึงแนะนำตัวหน่อยค่ะน้องขา
ครับ อืม <laughs>
ค่ะ ชื่อยอดนะคะ ตวนยาโกฮายีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกายค่ะ
ยอดนี่แปลว่าเรือหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ค่ะถูก
ใช่
เรือยอ
ต้อง
พี่มีความรู้ความสามารถเพราะพี่ชื่อเรือกอและพี่
ชต์อะไรอย่างนี้
โอ้ย
ชื่อกอและเหมือนกันนะคะ
<laughs>
วันนี้นะคะในช่วงเช็คของก็น้องฟาอันนะคะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการเมคอัพนะคะเราก็เลยมีโจทย์ให้น้องฟาอันแต่งนะฮะซึ่งโจทย์ของเราก็คือ
ครับ อืม คือ
เดี๋ยวทีมเทคนิคจะมี random ข้างล่าง
อ๋อโอเค
โจทย์ของเราก็คือตำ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 โอ้ยขึ้นมาแล้วแต่งหน้าเป็นนางไม้เย้
คือ <laughs>
เอาที่จริงเนี่ยจะแต่งพี่นี่ไม่ต้องแต่งเลยนะแต่งเป็นนางไม้อะเคยดูโฆษณารีเจนซี่ไหม
อ่าเคยก็คือสวยเลยอ๋อพี่ไปเป็น
อันนั้นคือพี่
stand-in ให้เขาหรือว่าไปเป็นตัวหลักเลย
เอาแกงแล้วหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่
พี่คือแบบ
อ๋อ
พี่คือคนนั้นอะใส่ชุดสีเขียวๆเป็นนางไม้
อ๋อคือคนนั้นเลยที่มีปีกมีปีกใช่ไหมฮะ
เอาข้ามเถอะ
อ๋อไม่ใช่
เอาแต่งเราแต่งน้อง
ได้ครับผมวันนี้ก็ธีม
วันนี้ฟาอันมีแนวคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับธีมนางไม้
ธีมก็คือนางไม้ใช่ไหมครับก็ง่ายๆเลยเราก็เอาท่อนไม้มาให้นางแบบกอดก็คือจบแค่นั้นเสร็จ
ใช่ ให้นางแบบก่อน
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็คือตอนเนี้ยที่ในหัวนะครับเหมือนฟันอะที่คิดไว้ก็จะเป็น
โอ้เลิกก่อน เอาธีมนางไม้ อ่า
feel แบบว่าอะอย่างดูชุดของนางแบบที่ใส่มาวันนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ายังไม่ complete นะครับเดี๋ยวจะมีชุดอีกอีกรอบนึง
โอ้ยังมีเปลี่ยนชุดอีก
ใช่ครับแต่ว่าโจทย์ก็คือเป็นสี earth tone หน่อยดูเป็นไม้ไม้ดูเป็นแบบอืมไม้ไม้ที่เป็นไม้แก่ๆมันก็เป็นสีน้ำตาล
อืม เราอยู่ฝั่งเดียวกันดีกว่า <laughs> เราเราทุกนางโอเค
<laughs> ก็คือนางไม้อะถ้าเกิดว่าหลับตาคิดอะตอนแรกที่ที่ที่คิดเมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นสีเขียวใช่ไหมสีเขียวก็นางไม้เหมือนกันแต่ว่านี้ด้วยความที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้ออกมาเป็นดูนางไม้ที่มีความแบบดิบๆหน่อยๆคือจะไม่ใช่สายสวย
อือฮึ
อ่า feel แบบว่าจับผู้มาเก็บในสต็อกอะไรอย่างนี้
ไม้ที่มีความดิบๆไอไอแต่ตอนนี้ก็คือนึกออกไอไอเรื่องนั้นอะมาเวลอะ
อ่า
ไอที่ที่ที่เป็นไม้อะ ชื่ออะไรนะ
ผู้หญิงกันใช่ไหมผู้หญิงผู้ชาย
เออ หนูไอตัวเป็นไม้ไง
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ที่ค้อนมันหักแล้วก็มันเอาเอาตัวมันมาใช้ใช่ไหม
อ๋อโอเค
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละ เฮ้ยนี่เป็นแฟนคลับมาเวลแน่เลย
อ่าใช่เลย
โอ้โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า
<laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับก็คือเริ่มจากการลงรองพื้นก่อนเลยนะครับผม
ใช่รองพื้นของเราก็เป็นสปอนเซอร์จากอ่า
อ่าไม่มี
ตัวตัวพอกอันนั้นอะที่ที่สุราษฎร์ส่งมาวิทยาเขตสุราษฎร์ส่งมาก็คือพอกไข่เค็มนะฮะใช้เป็นรองพื้นวันนี้
ตัวพอก อ๋อ ใช่ ใช่ก็คือ หน้าเนียนเลยปัด
ก็คือวางวางไว้สองวันก็คือ่เค็มกินได้
ใช ทีเดียวอยู่เลย
ทีเดียวอยู่
โอเคครับผมก็จริงๆวันนี้เตรียมมาสามสีนะครับเพราะว่าตอนแรกก็คือไม่รู้ว่านางแบบจะเป็นสีไหนเดี๋ยวเราจะลองทีละสี
เราใช้วิธีการจุ้มจี้จุ้มบวชก็คือการสุ่มนะคะ
ใช่ใช่ครับผม อ๋อผิดหน้า
ผิดหน้าค่ะของพี่ใช้ทั้งขวดก็ไม่ได้
โอเค
นางแบบนี้เป็นคนที่มีผิวผิวค่อนข้างที่จะ
สวยนะผิวแบบผิวสวย
ผิวสวยแต่ว่าแบบค่อนข้างผิวแห้งนิดนึงนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าแบบอยู่กับพี่ดูดความชื้น
<laughs>
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ระหว่างน้องฟาอันกำลังแต่งนะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราชมกันค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับนางไม้ของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่บอม
ให้พี่พูดเลยก็แบบเฉยๆเพราะความสวยของพี่สวยกว่าเยอะแต่ถ้าเรื่องฝีมือการแต่งหน้าก็โอเคสวยงามแต่พี่มันเบอยากทราบว่าคอนเซปต์นางไม้ของหนูเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากอะไร
โอเคอันนี้ต้องยอม ขอบคุณครับ ครับ คือด้วยความที่ว่าชุดนะครับวันนี้ก็คือเต็มมากอยู่แล้ว
อือหือ อืม
แล้วเราจะกิมมิคที่หน้าเนี่ยคือมันมันก็เลยสอดแทรกอะไรได้ไม่เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าธรรมดาไปเลยแค่มีตากับปากคิ้วก็จะเป็นเหมือนปกติทั่วไป
อือหือ
ฟันก็เลยแบบเอ๊ะคิดยังไงก็เลยแทรกไอ้ความที่เป็นรากรากหน่อยแล้วก็โทนสีก็ถูกต้องครับเป็นสีเนี่ยเห็นไหมเดียวกับชุดเลยมีความเป็นดินดินหน่อยเออรากไม้หน่อยก็ตามที่ฟันบอกไปตั้งแต่ก่อนแต่งนะว่าคิดไว้ว่าอยากให้เป็นนางไม้ที่ไม่ใช่นางไม้ที่สวยแต่ว่าให้ดูเป็นมีความดิบๆเถื่อนๆเหมือนแบบเก็บคอลเลกชันเก็บผู้ชายไว้ในคอลเลกชันอะไรอย่างงี้
อื ม อื
เออมีมีความนางพญาของไม้อะไรอย่างงี้ปกครอง
มมีความนางไม้
feel นั้นมันต้องจินตนาการนิดนึงใช
สวยงามนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะจากทางบ้านที่ดูอยู่ซึ่งชุดนี้นะคะก็เป็นของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะก็มีคอนเซปต์ว่ายังไงก็ขอเชิญแบบสคริปต์นิดนึงนะคะเพราะเราแบบถ้าเรื่องวิชากงวิชาการอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้เลยว่าไม่แม่น
่ขอบคุณครับ อืม เออ <laughs>
<laughs> สำหรับแรงบันดาลใจของชุดนะคะเป็นชุดจากคอลเลกชัน China Milano นะคะ
อื ม
ที่ผสมผสานวัฒนธรรมฝั่งจีนฝั่งตะวันออกกับแฟชั่นสากลระดับฝั่งตะวันตกนะคะเรียกได้ว่าสวยงามเข้ากับลุคของน้องฟาอันเป็นอย่างมากนะคะสำหรับชุดนี้นะคะต้องขอบคุณดรปนกร
อืม แก้วรักมุกใช่ใช่ครับผม
แก้วลามุกว่าแล้วเชียวจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวยมาก
แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องยอดมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเรา น้องยอดรู้รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับที่ได้เห็นตัวเองแต่งลุคอย่างนี้
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนตัวเองเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเกียรติมากที่ปาอันได้เปลี่ยนโฉมให้หนูวันนี้ค่ะ
<laughs> ยินดีครับยินดียินดีครับผม
นี่ขอบคุณน้องยอดมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณฟาอันนะฮะ แต่ว่าฟาอันยังอยู่กับเรานะฮะ
อ่า
ในช่วงต่อไปก็คือช่วง
เช็คบิน
หุยทำไมฟาอันรู้แล้วว่านี่พี่พี่ทำรายการมาแปด
คือแบบ พี่บอม
อี พีพี่ยังจำไม่ได้เลย
พี่บอมพี่บอมเตรียมเตรียมพักได้เลย
ได้พี่พร้อมเสมอสำหรับการพา
<laughs> หยอกเล่น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นฮะโอเค
เดี๋ยวช่วงต่อไปจะพาน้องฟาอันเนี้ยไปกินไอติมเจ้าดังของจังหวัดปัตตานีนะฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของมอของเรานะฮะ จะเป็นร้านไหนและอร่อยขนาดไหน ไปต่อกันในช่วงเช็คบิลค่ะ
เช็คบิน
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเช็คบิลค่ะ
เช็คบิน
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่เล็กค่ะพี่เล็กแนะนำตัว
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
นิดนึงค่
ค่ะสวัสดีครั
ับ
ะ
บครับอ่าชื่ออภิอเนกในธรรมทาทองนะครับเป็นศิษย์เก่าคณะกรรมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์ครับ
อยากจะถามแบบพี่เล็กนิดนึงว่าร้านชะพลูเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงคะ
อ่าเริ่มจากพี่เคยทำร้านไอศครีมมาก่อนนะครับแล้วก็ชื่ออ่าก่อนหน้านี้มันก็จะชื่ออื่นนะครับที่มันชื่อมันจะเป็นสไตล์ที่เรียกยากครีมันจะออกแนว create แล้วก็เป็นชื่อแบบที่คนจะตั้งคำถามเยอะชื่อเดิมจะชื่อสามส่วนหนึ่งครับอ่านี้ร้านใหม่ก็เลยจะตั้งให้มันเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่แบบเรียกง่ายๆครับอย่างเช่นอ่าใบไม้ที่มี
อืม
shape รูปหัวใจซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกือบจะตั้งชื่อร้านว่าใบโพ
ใบโพมันเหมือนมันประมาณ
แต่
ร้านใบโพพี่บ
วัดหรือเปล่าประมาณ
ใช่ใช่
อม
วัดนิดนึงใช่ไหม
แต่ คนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นร้านสังฆทานอะไรเงี้ยก็เลยเออก็กลับมาที่ไอ้ที่มันเป็น shape รูปหัวใจแต่ใบอื่นแล้วกันอะไรเงี้ยก็มาจบที่ใบชะพลูครับ
อ๋อก็คือเป็นที่มาของชื่อร้านใช่ไหมฮะ
จ้า ใช่
อืม
ใช่ฮะ
เอาน่าจะชื่อแบบชื่อ square root ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบยากๆนิดนึง
<laughs> ใช่ เกือบแล้วฮะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าไอติมไข่แข็งครับมันคืออะไร
อ่า มันเริ่มจากเมนูดั้งเดิมของที่ร้านคือไอไอไอติมไข่แข็งนะครับเป็นอ่ามันคือไอไอติมกะทิโบราณอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอเราเริ่มอ่าปรับตามยุคสมัยเนี้ยเราเริ่มทำไอศครีม homemade ของตัวเองก็แต่ว่าเราก็ยังอยากเอาเมนูดั้งเดิมคงอยู่งั้นเราก็เลยมันเป็นการ mix ระหว่างไอศครีม homemade กับเมนูโบราณซึ่งกลายเป็นว่ามันกลายเป็นเมนู signature ของที่ร้าน
สุดท้ายอยากให้พี่พี่เล็กฝากฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับ ร้านชะพลูไอศครีม homemade นะครับมาง่ายๆนะครับมาจากทางประตูหลังมอนะครับตรงมาจนถึงวงเวียนหลังมอแล้วก็เลี้ยวขวามาประมาณ แปดร้อย เมตรอ่านะครับผมหรือเปิดใน จี พี เอส ได้เลยนะครับจะอยู่ใกล้ๆสี่แยกลงเหล่าสายกอสายขอครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลยค่ะ
ขอบคุณคร
จ้าครับ
บ
โอเคค่ะแล้วต่อไปนะคะเรื่องของการชิมเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของบอมเบย์แล้วก็ฟานในการชิมนะฮะ
ก็คือ ใช่ เพราะว่าแปลกมากคือตอนนี้อยากลองมากๆแล้วอยากเห็นหน้าตา
เราสองคนเป็นคนที่มีประสาทเรื่องลิ้นรับรสที่ดีมากนะคะวันนี้เราจะดูว่า
ใช่
จะอร่อยสมคำร่ำลือไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ครับผม ไปเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เมนูแนะนำสามเมนูของร้านนะคะ ก็อยู่บนโต๊ะของเราแล้วนะคะซึ่งมี
ครับ อืมต่อหน้าต่อตาเรา
ไอติมกะทิไข่แข็งนะฮะไอติมกะทิไข่แข็งนี่ก็เป็นแบบ
ใช่ ใช่ครับ
top secret ของร้านนะฮะ
ใช่ที่เขาบอกมา
ที่เขาบอกมาแล้ว
ซึ่งเราก็ไม่เคยเหมือนกันก็จะมาลองตรงนี้
ใช่ไม่เคยเหมือนกันไอติมกะทิไข่แข็งไงไม่เออไม่เคยกินไม่เคยทาน
ไม่เคยไอติมโอเค <laughs> อ่ะต่อไป
อันนี้ก็เป็นไอศครีมเสาวรสน้ำปลาหวานนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นอะไรคะน้องฟาอัน
อืมครับผม เป็นช็อกโกแลต banana
ช็อกโกแลต banana นะฮะเราเริ่มจากชิมอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม ใช่ไข่แข็งไอติมไข่แข็งอ่ะพี่บอมเริ่มก่อนเลย
ไข่แข็งเนาะ สัมผัสแรกที่กินก็คือมีความละมุน
อืม
มันมันนิ่มอ่ะฟาอันลองดู
อ่ะได้
มันจะมีรสรสนิ่มรสแต่ไข่เนี้ยจะกินแบบไม่รู้เลยว่าเป็นไข่
คือก็คือไม่รู้สึกเลยเหรอครับ
ไม่รู้สึกเลย
อ่ามันแตกต่างจากไอติมที่เคยกินมาทั้งแบบ
ทั้งหมด
จริงๆใช่
ทั้งชีวิต
ใช่พูดอย่างนั้นได้เลยอ่ะมันแตกต่างจากไอติมที่เคยกินมาทั้งแบบ
ทั้งชีวิต
ใช่พูดอย่างนั้นได้เลยอ่ะจริงๆทุกคนแล้วไม่รู้สึกถึงความคาวของไข่เลย
เออใช่ประเด็นสำคัญก็คือไอ้ไข่แดงที่ที่เขาใส่ไปฮะมันไม่มีกลิ่นไม่มีความคาวแล้วมันมันละมุนมันเข้ากับไอศครีมได้อย่างดีมากๆสำหรับเมนูนี้นะคะน้องฟาอันก็เป็นเสาวรสน้ำปลาหวานนะคะเป็นเมนูที่แปลกอีกเมนูหนึ่งเพราะว่าถ้าพูดถึงน้ำปลาหวานเนี่ยมันเป็นอาหารคาวใช่ไหม
อืม ครับ อืม ใช่ อืม ใช่เรากินกับมะม่วงกินอะไรอย่างเงี้ยแซ่บๆพี่บอมอืม
ใช่เพราะพี่เป็นคนไม่กินเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยพวกอาหารคาวก็กินไม่ได้
มังสวิรัติ โอเค
<laughs> มาชิมดีกว่า
<laughs> โอเคครับอ่ะพี่บอมเริ่มก่อนเลยน้องให้สิทธิ์พี่ก่อน
โอเค มันจะมีแบบน้ำปลาหวานราดบนไอศครีมนะฮะ
ใช่น้ำปลาหวานจริงๆอ่ะทุกคน
มันจะมีแบบรสเปรี้ยวที่ตัดกับ
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานมันมันจะไม่ feel feel เดียวกับกินกินมะม่วงน้ำปลาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เปลี่ยนเป็นเสาวรสน้ำปลาหวานแต่ไม่ต้องเคี้ยวแบบละมุนลิ้นละลายในปากฝั่งนั้นเป็นไงคะน้องฟาอัน
สับปะรด อันนี้เป็นช็อกโกแลต banana ครับก็คิดว่าน่าจะอืมปกติที่สุดในสามอันนี้แล้ว
ใช่ใช่อันนี้เป็นเมนูแบบพื้นฐาน
อืม ก็ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่าง
เมนูพื้นฐานก็คือแบบไอศครีมสองศูนย์สองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เมนูพิเศษถ้าพูดถึงสามเมนูเนี้ย
อืม
ฟาอันโหวตอันไหนเป็น favorite เรียกได้ว่าคนที่มาร้านนี้ต้องสั่ง
ถ้าฟาอันนะไอติมไข่แข็ง
เป็น the best ใช่ไหม
คือคิดว่า the best ที่สุดแล้วมันแปลกแล้วก็เป็นความแปลกที่อร่อยลองแล้วจะไม่เสียใจแน่นอนกับไอติมไข่แข็งอันนี้
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายอยากจะให้ฟาอันเนี้ยฝาก
อืม
เอฟ
อืม
ซี ที่รับชมทาง้ช่องของเราทั้งหนึ่งล้าน้เจ็ดแสนกว่าท่านเนี่ยฝากนิดนึงค่ะ
ได ได ได้ครับผมก็เอ่อสำหรับช่องทางการติดตามของฟาอันนะครับเดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานขึ้นก็ได้นะก็คือเอ่อมีทั้ง TikTok นะครับ YouTube อ่า ไอ จี แล้วก็เพจนะครับ เรียกได้ว่าสิงอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลย จะตามหลอกหลอนทุกคนนะฮะ
สิ่งอยู่
ก็สำหรับใครที่อยากติดตามก็มาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆดีใจมากๆที่เวลาแบบทุกคนทักมาขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราได้ช่วยเขาอะไรอย่างงี้
เลิศมากนะคะลูกสาวดิฉันนะคะวันนี้ขอบคุณฟาอันเป็นอย่างสูงนะคะ
ใช่ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆ
อืม
แล้วก็อาหารอร่อยๆนะคะ จากร้านชะพลูค่ะ
ชะพลูครับ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาสนุกของเราแล้วนะคะเวลาความสุขมักสั้นเสมอนะคะ
ใช่ ใช
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรายการทัวร์ลงของเรานะคะ
่
สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์ที่ สอง ของเดือนทางช่อง psu Connect นะคะ วันนี้โมเมแล้วก็ฟาอันก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<laughs>